สุขใดเล่าก็ไม่เท่าอยู่บ้านเราเนาะจ้า พี่น้องสู่ผู้สู่คน อ๋อ ยายติ๊กถ้าได้กลับมาบ้านนี่มันเป็นอิหยังที่สุขใจคักอีหลีเดะจ้า บ้านนี่คือเป็นคือสถานที่ที่แบบให้ความอบอุ่น ให้ความสุขเนาะ ถ้าได้มาแล้วก็โอ๊ย มาได้ชาร์จแบตเลยล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าอยู่บ้านยายติ๊กค่ะพี่น้อง <laughs> ล้างรถแต่เช้าแท้ตา
ล้างไว้แต่เช้าน้ำมันร้อน สวย ล้างไว้แต่เช้า เพื่อมีงานออกแต่เช้า
หมากพริกปลูกส่ำนี้ก็ได้กินอยู่ตั่วล่ะค่ะพี่น้อง ก็พอได้เก็บ อั่น กินอยู่ล่ะเนาะ เฒ่าพ่อปลูกไว้สองสามต้นเทิงอยู่หน้าบ้าน โอ้ ก็เข้าท่าอยู่พี่น้องจ๋า เป็นตากินกับส้ม กินกับ เป็นตากินกับส้มปลาน้อยแซ่บเนาะ <laughs> อันนี้ก็ยอดชะอมกำลังแตกยอดอั่วรั่ว โอ๊ย แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อ ทอดใส่ไข่ก็บ่ต้องห่วงเลย ทอดใส่ไข่ก็แซ่บคือกันจ้าพี่น้องอันนี้ <laughs> ผู้ใดเคยกินแหน่ยอดชะอมบ้านยายติ๊กเอิ้นขาเด้อจ้า
ยอดผัก มื้อนี้ก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้พี่น้อง คือฝนสิตกนี่ล่ะบ้านยายติ๊กนะ อือ คือแม่นฝนสิตกจั่งใด เบิ่งพี่น้องปลายายติ๊กต้มแล้ว <laughs> ปลาเข็งน้อย <laughs> มีปลาข่อตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งหรือสองตัวบุ เออ ตัวน้อยน้อยตอนแรกเฒ่าแม่ว่าสิบ่เฮ็ดกินสิเอาไปเทลงสาเนาะ ข้อยเลยว่าโอ๊ยอย่าว่าจั่งซั้นเถาะจ่งไว้ท่าข้อยกินแหน่ข้อยอยากซั้นดอกเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่มันตัวน้อยนะคะต้มจนเปื่อย เอาบัดนี้ยายติ๊กก็สิมาคอยแกะมาเล็มออกเด้พี่น้อง อั่น สิตำป่น <laughs> ตัวปลาข่อใหญ่ใหญ่ใหญ่นั่นสองตัวมีอยู่แต่ว่าบ่คิดอยากนำพี่น้อง เอาไว้ท่าอ่อมท่าแกงซะสองตัวนั่นก็สิเฮ็ดกินตัวน้อยน้อยจั่งซี้พริกกระเทียมจี่แล้วเด้อค่ะนี่พี่น้อง ผักเราก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องกำลังต้มมันลวกอั่นผักหมากงูงิ้วหมากป่องแป้งอยู่ บ่ได้ออกไปนาบ่ได้ไปเก็บเอาพวกอั่นผักเกษตรนำพี่น้องผักกฐินน่ะค่ะยายติ๊กใส่ผงพริกผงลงจักหน่อยหนึ่งเด้อยายติ๊กมักเป็นคนมักเผ็ดตำบักพริกใส่ก่อนเนาะค่ะยายติ๊กใส่กระเทียมนำหอมแดงยายติ๊กเน่าหมดแหมเอาว่าสิเอาหอมแดงใส่นำก็คันเน่าหมดซะไก่ก็ขันบ่ทันเซาอยู่ <laughs> จนสวยแล้วบรรยากาศแบบบ้านนอกชนบทก็จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง อันนี้ปลาช่อนนะคะทุกคน เบิ่งก้างดีๆเนาะ ตัวน้อยหลายก็แกะเกล็ดบ่ได้มันมันสิได้อรรถรสเดะค่ะพี่น้อง อั่น ป่นปลาเข็ง ป่นปลาเข็งน้อยจั่งซี้นะ เพิ่นว่าเอ้ามันสิบ่มีก้างคักปานหยังติ มีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็แซ่บอีกแบบเดะ มันมันมันแซ่บในรสของของปลาเข็งอะค่ะพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งทาเกลือจั่งซี้ก็แซ่บ มันเป็นปลาบ้านบ้านแต่แฮ่งแซ่บ ตัวน้อยปานนี้มันก็สิมีแต่ก้าง แต่ว่ามันก็มีอรรถรสมันมีแบบเสน่ห์ของเขาน่ะ <laughs> ของปลาเข็งนั่นน่ะค่ะพี่น้อง แกะออกว่าปานพี่น้อง ใส่น้ำก็ได้หลายเพิ่นตัวเนาะ น้ำปลานิดนึง แซ่บด้วยผงชูนี่ล่ะพี่น้องเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลาย อืม โอ้อันนี้น้ำปลาแดกเรา น้ำปลาแดกที่ ต้มสุกด้วยค่ะนี่พี่น้องนี่เอาเทลงเลย กาเบิ่งสิเอาเข้มข้นส่ำใดสิเอาลงน้ำหรือสิเอาแข็งๆ <laughs> คนถ้าคนหน่อยก็เอาแข็งๆมาติ ถ้า คนกินหลายก็เอา ลงน้ำจักหน่อยว่าติ เนี่ยโอ้จางปักสัง อยากว่านปลาแดกจักหน่อยยายติ๊กสิเติมน้ำปลาแดก นี่พอเลยพี่น้องโอ้แซ่บแล้ว หั่นหอมใส่นิดนึง หั่นแบบนี้ได้เด้อค่ะ นี่ไม่ได้เตรียมการหยังไว้ดอก สดๆเพียวๆโลด หั่นหอมใส่ นี่ นี่หมัก เดี๋ยวเด้อยายติ๊กเอาหมักเกียขึ้นใส่จักหน่อยก่อนยายติ๊กหมัก ผู้บ่มักเพิ่นก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง อันนี้มือคนแทงมือคนนี่นะ หมัก มะเขือคืนนะพี่น้อง นี่เบ้ยแจ๋ว แซ่บๆพี่น้อง อืม แนวกินเช้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องนี่ล่ะมีแต่แต่ป่นปลาเข็ง
หมดโคขอนแก่นลงแล้วแล้ว
ป่นป่นแล้วแล้วได้เต็มถ้วยหมูกุกพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย มาพี่น้องแนวกินเฮาเรียบร้อย ป่นปลาเข็งอัน เบิ่งเนี่ยถ้วยบักใหญ่อีเหลืองหนึ่ง ป่นป่นปลาเข็งไว้เป็นตาแซ่บบ่แล้วก็มีผักงูงิ้วพี่น้อง หมากงูงิ้วลวกว้าวผักหอมมาไปกินข้าวเช้านำกันบัดนี้กินข้าวเช้าแล้วสิไปไสฝากติดตามรับชมยายติ๊กแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปค่ะไปกินข้าวนำกัน